กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะตอนนี้กับพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮากำลังสิตำข้าวปุ้นพี่น้องตำข้าวปุ้นกินตอนเที่ยงแซ่บๆพี่น้องข้าวปุ้นก็สดๆเนาะเฮาซื้อมาแต่ ตลาดนัดอัน ที่เฮาไปกับเบากอดแต่พี่น้องตลาดนัดปานาคำเนาะ ตอนนี้กำลังสิตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยลงมือเองพี่น้อง ลงมือเองเลย ใส่พริกลงไป เมื่อนี้ก็บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาขนดินเข้าเฮือนเนาะเฮาก็เลยบ่ได้ไปเลาะไส พักผ่อนแล้วก็มาตำข้าวปุ้นกินพี่น้องเอ้ยตำข้าวปุ้นแซ่บๆหาจักสิแซ่บจักสินัวพี่น้อง <laughs> มาลุ้นมาชมนำกันเนาะ สิแซ่บจักสินัว เอาของ หาซิมนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็คือสิได้ฮู้อยู่ดอกเนาะ <laughs> ผู้กินก็ถ่ายอยู่ตารางพี่น้องเอ้ยเฮาลงมือเองมื้อนี้ บ่มีตากล้องเด้อพี่น้องอันนี้ใส่ไม้คากล้องเนาะก็เลย ได้มาใกล้ๆเนาะ เบิดบ่เบิดก็ฮู้ไปเนาะ ว่าสิแซ่บจักสินัว ใส่หมักเล่นลงไปพี่น้อง ใส่หลายๆเพราะว่าของหมักเนี่ย กินแล้วก็ผิวดีนะพี่น้องเอ้ย แต่เฮาเฮาผู้มักกินบ่เห็นผิวดีเนาะพี่น้อง ก็ยังดำคือเก่าคือว่าเลยพ่อแม่เกิดมาดำพี่น้องเอ้ยใส่ขาวจังไดเนาะ อันนี้ใส่ผงนัวลงไปพี่น้อง ยังบ่ได้ลงเด้อ มะนาวลงไป อุ้ยแน่นแท้ ปลาร้าพี่น้องอันนี้เป็นปลาร้าสุกเท่าแม่ต้มนะพี่น้องเอ้ย อันนี้อนามัยคักแน่เนาะปลาร้าต้มสุกพี่น้องบ่แม่นปลาร้าดิบเด้อพี่น้อง สามสีแซ่บสามสีนัวพี่น้อง ปลาแดกกับนี่ เติมน้อยหนึ่งพี่น้อง นิดนึง อันนี้เป็น ปลาร้าปรุงที่ซื้อมาพี่น้องเลย พี่น้อง ทำสีแซ่บทำสีนัว อันนี้เป็นของหมักของโปรดพี่น้องเลยตำกินลิ้นเนาะ แม่น้องอันอันเนยบอกว่ายำหุ่งใส่น้ำในเด้อ เฮาห้องบ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย แต่กระปุ่นกระแซ่บไปดอก ยั่วเข้าไป ซิมก่อนพี่น้อง อันนี้เป็นถาซิมเลย อืม ขอเพิ่มน้ำตาลนิดหนึ่ง คงหมเป็นเบาหวานหรอกเนาะ เสร็จเรียบร้อย โอ้ยสีเทจังไดดีเนาะโคกข้างคือใหญ่แท้ พี่น้องไปกินน้ำกันมานี่แล้วแล้ว
เย็นก็เย็น
สบายดีพี่น้องเมื่อได้กินตำมันข้าวปุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
เด้อเด้อ
พี่น้อง
มากินน้ำกันเด้อ
พี่น้อง
บรรยากาศยามร้อนพี่น้องไอ้กินสมกินเหมียงน้ำกัน
สมกินเมียง แต่ไม่ร้ายที่สุดเดียวนี่
แม่นซุ่มแซวซุ่มแซวพี่น้องพี่น้องเลย
จะเป็นอะไรแต่ตำกันเลย
สีมือน้องนัดพี่น้อง
มือกันเลย
เอ้า มาเบิ่งป้าสดนะเบิ่งน้ำออกลุยลอยนะ น้ำออกป้าสิสด
ปลากินแกงหน่อไม้ยัง
ของแป้งขายเพออยู่
จะขาย อันนี้ก็ไปแนมเบิ่ง
อืม
ให้ไปหาหน่อไม้เลย
แกงหน่อไม้อีในแมวออกมาท้องมาบามาใส่เผ็ดหลาย
อืม
อืมแซ่บอยู่พี่น้องเลย
แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บหรือบ่
อืมแซ่บอยู่
ฟังเสียงอยู่
พอใส่ได้ผู้ใดสิเอาไปเป็นแม่เฮือนก็ได้อยู่ดอกสำนี้
อ่ะนั่งลงก่อนลูก กินนั่น
สดใสสดใสรสท่านแซ่บนะ
มันเผ็ด
เผ็ดไปบ่
เผ็ด
แม่นซะนี่ก็ว่าเพชรอยู่ เพชรอยู่พี่น้องเอ้ย
สดใสสดใสบ่ได้มันเผ็ด
มันเซ็ตมันเพชรต้องเอามือยุบนั่นนี่พี่น้อง
ได้มือครับผม
ยุบไปเลย
มันจังบ่ลาย
บ่กล้ายุบตอนนี้
ยุบโลด แมงแคง
อืม
บ่แม่นอิหยังเนาะ อืมหน่อยตัวเอง
นี่พี่น้อง
ตัวบ่กินติเน็ต เอากล้องก่อนบ่
กินยาก
เฮ็ดแต่เอื้อยลูกเฮ็ดแต่เอื้อย
ผีเอื้อยอีก
ได้ไม้แดงเบิดเลยค่ะ
อืม
สีแบบทาสีก็ขึ้นเลยเลย
อืมแม่นเลย
อันนี้สิมาทาสีเหลืองบ่ได้ได้นี่นะ ทาสีเหลืองแล้วมันสิเป็นการเด้
เป็นคนละเออคนละ
แล้วก็เราใหม่กันเลย
แต่ว่าแต่ว่าอีพ่อซื้อสีแบบคล้ายๆดำกับบ่ดำนะ
อืม
มาใส่นะ
แบบเสีย ก็อีหุ่มมาแล้วเฮ้ย
สีไม่ดูสีเป็นไม่ดูอันไม่ดูอันนั้นไม่ดูเงา
อืม ใหม่คนละสีเนาะ
เอาเลย
กล่องละเท่าใด
หน้าบ่มุมกะมาเห็นหน้ามุม
ต้องอย่างสีได้ปะ
สี่ร้อยห้าสิบตะกี้เราเอิ้นห้าร้อย
กล่องหน่อยนะ
อืม
เออเป็นปองอันนี้
บ่ใหญ่นะ
เพื่อนเตียง
แต่ถ้าแรกก็คือ
บ่เอาสีสแลก สีสแลกทาใหม่
เนาะ
แบบทาเฮือนเฮานี่
อืม
บ่ได้ก็ถ้าเอาแบบ แบบเหลื่อมก็จริงแต่มันบ่ทนแดด
บ่ได้เอาแบบเหลื่อมเอาแบบเสื้อนั่นแหละที่ทาไม้โลด แบบเหลื่อมนะมันทาบ่ได้อันนี้มันเป็นเดือมันเป็นด่างไม้บ่คือกัน อืม
เฮือนเฮาน่ะสี อิหยังฮะ
เอ้ยมือบาย เอาลูกไปล้างมือมา
บ่บ่ล้างดอก
แซ่บหลาย
มันแสบตามันโรค เอาเอาลูกเอาเอา
พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดด้วยพี่น้องเด้อไปพับพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี เพชรแหง